UC Podcast สาระดีๆ จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ UC Podcast สาระดีๆ จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณหมอวิรัตน์ เอื้องพูลสวัสดิ์นะครับผู้อำนวยการสปสช.
สวัสดีครับ
เขต 12 กรุงเทพมหานคร สวัสดีครับ เรากำลังอยู่ในช่วงของเขาบอกเป็นขาลงโควิดนะครับ
จริงหรือเปล่า
แล้วก็ น่าจะจริงนะ ดูตัวเลขแล้วน่าจะจริงหรือเปล่า
อืม เอ๊ะ เออ
แต่ก็บอกว่าอาวุธสำคัญนะ ไม่ว่ามันจะขาคงที่ขาลงขาขึ้นอะไรก็ตามแต่เนี่ยสำคัญที่สุดคือต้องฉีดวัคซีน ต้องฉีดวัคซีน วัคซีนนี่เป็นอาวุธสำคัญที่เราจะสู้กับโควิด
ครับ
นะครับ แต่ว่าเราก็รณรงค์เนาะนะครับ ก็ฉีดวัคซีนกันเยอะมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีบางคนยังกล้าๆกลัวๆบางคนยังสงสัย ถามนิดนึง สปสช.กับการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ย สปสช.เข้าไปมีบทบาทอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนครับ
ก็อย่างที่คุณหมอพูดถึงเนาะว่าอาวุธสำคัญที่สุดในการจัดการกับโควิดเนี่ยมันคือวัคซีน
ครับ
นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าไอ้ตัวโควิดเองเนี่ยไอ้โรคเนี้ยมันเป็นโรคที่มันเป็นการติดต่อผ่านเรื่องของการฟุ้งกระจายของเชื้อในอากาศเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอานุภาพของมันในการแพร่กระจายเชื้อมันค่อนข้างสูงพอๆกับโรคหัด
อืม ครับ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สามารถที่จะทำให้คนเนี่ยเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้มากนะครับ ประมาณ 85-90% เนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะไม่สามารถสกัดการแพร่กระจายเชื้อได้
อืม
ทีนี้วิธีการมันก็มี2วิธีเนาะ
อืม
วิธีการแรกก็คือปล่อยให้มันเป็นให้มันหมดเลย ทั้งประเทศทั้งโลก
เราจะได้มีภูมิไงใช่ไหมครับ
เราจะมีภูมิแต่ปล่อยไปถึงจุดนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
อืม อาจจะเสียหายเยอะ
ใช่คนอาจจะตายเยอะล้มตายเยอะ
อืม อืม
ระบบสาธารณสุขอาจจะแบบไม่สามารถที่จะจัดการกับคนที่ป่วยได้
ไม่ไหวแล้ว
เพราะฉะนั้น
อืม
มันก็มีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือใช้วัคซีน
ครับ อืม
ทีนี้วัคซีนที่มาใช้กับโรคโควิดเนี่ย
ครับ
นะครับเผอิญมันเป็นโรคอุบัติใหม่
อืม
เนาะมันยังไม่ได้มีวัคซีนที่มันแบบว่ารับประกัน 1,000,000% ว่ามันปลอดภัยจริง
เพิ่งคบกันยังเพิ่งจะเดทกันไม่เท่าไหร่
เออใช่
ยังไม่รู้ใจกัน
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือมันจะต้องใช้วัคซีนที่ภายใต้การพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับ
อืม อืม
ทีนี้ไอ้ตอนที่มันพัฒนาอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับองค์การอนามัยโลกเขาก็ต้องตัดสินใจเนาะว่าในสภาวะฉุกเฉินแบบนี้
ครับ อะฮะ
วัคซีน
อืม
นะที่ผลิตมา
ครับ
3เทคนิคเนี่ย
อะฮะ
นะครับจะไม่ว่าจะเป็นจากเชื้อตาย
อืม
จากเชื้อที่มันเป็นเวกเตอร์หรือว่าจาก
อืม
mRNA จากบางชิ้นส่วนของตัวไวรัสเองที่เอามาพัฒนาเพื่อจะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันอะไรพวกนี้เนี่ย
อะฮะ อา ครับครับ ครับ อะฮะ
นะเรารู้อยู่ว่าไอ้วัคซีน จากเชื้อตายมันปลอดภัยที่สุดเนาะ
ครับ
นะแต่อีก2เทคนิคเนี่ยเวกเตอร์ที่เป็นพาหะกับไอ้
อะฮะ
mRNA เนี่ยมันยังไม่ได้
ยังไม่คุ้น
มีงานวิจัยที่รับประกัน
อา
1,000,000% ว่ามันปลอดภัย
ครับ อืม
แต่ว่ามันต้องใช้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของการอยู่ในสภาวะฉุกเฉินระดับโลก
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความจำเป็นว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราต้องเอามาใช้เนี่ยนะครับเราจะ รับประกันความมั่นใจให้กับประชาชนได้อย่างไรว่า
อืม
คุณควรต้องฉีดนะเพราะว่าอย่างน้อยๆมันเกิดความมั่นใจว่าประเทศชาติเนี่ย
อืม ครับ
มีพลเมืองมีภูมิคุ้มกันหมู่แล้วนะครับ
อะฮะมีภูมิคุ้มกัน อา ก็คือว่าเอามาใหม่แหละองค์การอนามัยโลกเขาก็อนุญาตแหละแต่ว่าอนุญาตแบบฉุกเฉินใช่ไหมครับเออเอามาก่อนอย่างงั้นสปสชก็เลยเข้าไปมีบทบาทตรงนี้แหละ
ใช่ใช่
นะครับทำไงครับ
ก็คือ เรา บนพื้นฐานของความที่มันอาจจะยังเป็นเรื่องของการที่เรายัง กำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาวัคซีนเนาะ
ครับ ครับ
เราก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ทำให้ประชาชนเกิดความมั่นใจ
อือฮึ
ว่าถ้าเกิดคุณ มีปัญหา
ครับ
หลังจากการฉีดวัคซีน
อะฮะอา
นะครับปัญหานี้อาจจะเป็นปัญหาโดยตรงจากวัคซีนเองก็ได้หรือว่า
ครับครับ
เราเองเรายังไม่สามารถพิสูจน์ได้เนาะว่ามันไม่ได้เกิดจากวัคซีนเนี่ย
อา อะฮะ
นะครับนะ
อืม
เราจะทำอย่างไรให้ประชาชนมีความรู้สึกว่า ขอให้ไปฉีดวัคซีนเถอะ
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับรัฐบาลยังดูแลอยู่
อืม ครับ
นะครับก็มันก็จะเป็นเรื่องที่จะทำให้ประชาชนเกิดความมั่นใจ
อะฮะ
นะครับในการที่จะไปรับวัคซีน
อา อา
นะครับซึ่งมันเป็นแคมเปญระดับชาติจริงๆมันต้องบอกว่าเป็นแคมเปญระดับโลก
อะฮะ ระดับโลกเลยเนาะประเทศเรานี่ทำเลยนะหลายหลายประเทศก็ทำเหมือนกันนะครับ
อืม อืม
แต่ สมมุติผมไปฉีดวัคซีน นะฮะ
ครับ
ไปฉีดวัคซีนที่หน่วยนะฮะแล้วกลับมาบ้านเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าโอ้โฮผมปวดแขนอะปวดตุยๆตรงเนี้ย
อืมอืมอืม
นะฮะนะอย่างเนี้ยถือว่าผมได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนอย่างที่อาจารย์ว่าไหมครับ
อืม ก็ถือว่าน่าจะใช่เนาะเพราะปกติฉีดวัคซีนเนี่ยบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยมักจะมีอาการที่แบบว่าตรงจุด
อา ตุยๆอามันตุยๆ
จุ ดที่ฉีด
อา ครับ
แต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้ววัคซีนอื่นๆเนี่ย
มันก็เป็น <chuckles> มันก็เป็น
มันก็เป็นเหมือนกันเนาะ ทีนี้ เราบอกว่าเอ๊ะ แค่ไหน
อืม
ที่บอกว่าเอ๊ะรัฐบาลจะ ช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ
อา
มันก็ต้องดูเป็นเคสเคสไปแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจคุณก็ส่งเรื่องมาก่อนนะครับแต่ว่าโดยปกติเนี่ย
ครับ อา
ไอ อาการที่เราจะพบทั่วๆไปอาการข้างเคียงนะครับจากวัคซีนเนี่ยจากการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็คือมีไข้
ครับ อะฮะๆ อืม ครับ อืม
นะครับปวด
อืม
นะครับปวดแขน
ครับ
นะครับมีไข้บางชนิดอาจจะมีอาการท้องเสียบ้างอะไรเงี้ยนะครับชั่วคราว
อะฮะเออครับ
นะครับวันสองวันอะไรเงี้ย
อืมๆ
ถ้าเกิดประเภทอย่างเงี้ยปวดเมื่อยตามตัวหรืออะไรเงี้ย ก็เราลองดูก่อนแล้วกันว่ามันมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตไหมการทำมาหากินไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่า
เป็นเรื่องปกติ อ๋อเข้าใจแล้ว ครับ อา
ประเภทที่มัน ค่อนข้างจะ เป็นอาการทั่วๆไปที่พบเนาะแล้วเราก็มีความรู้สึกมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับชีวิตเราการทำมาหากินอะไรของเราเนี่ยนะครับ
อะฮะ อะฮะ อืม
ผมคิดว่า ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ขอความกรุณาขอความร่วมมือว่า
เออ
อย่าขอ
ก็เอาง่ายๆเนาะอาจารย์นะสมมุติผมไปฉีดตรงนี้เนาะหนึ่งตรงเนี้ยเสร็จแล้วผมกลับไปเนี่ยมันปวดบวมแดงร้อนตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอย่างอื่นผมไม่เป็นเลยนะใครเคยอะไรก็ไม่เป็นหรือมีไข้ต่ำๆ
เข้ามาเลย อืม อ่า เออ เออเออ
นะผมก็นอนแล้วก็ตื่นมามันก็โอเคไอ้อย่างนี้ถือว่าปกติเนาะ
ใช่ใช่
เนาะ
อย่าขอเข้ามาเลยครับ
<laughs> จริงๆขอเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
<laughs> ครับ
นะฮะแต่ว่าจริงๆมันเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดผมฉีดไปแล้วมันปวดบวมแดงร้อนผมก็มีนะ
อืม
กลับไปเฮ้ยมันมึนหัวฮะแล้วผมก็ท้องเสียด้วย
อืม
แล้วโอ้โหไม่ไหวแล้วตอนกลางคืนก็อาเจียน
เออ
ลูกๆพาไปที่โรงพยาบาลพาไปนอนโรงพยาบาลคุณหมอดูแลนอน2วัน
เออ เออ
ไอ้อย่างเงี้ยผมทำเรื่องเข้ามาได้ไหมฮะ
ได้
อย่างนี้ได้เลยเนาะ
ได้
โอเค งั้นเอาเป็นว่าถ้าเกิดมีอาการอย่างที่ว่าเนี่ยนะถึงขั้นล้มหมอนนอนเสือเข้าโรงพยาบาลเนี่ยท่านขอรับความช่วยเหลือมาได้
เออใช่
นะครับแล้วขอยังไงฮะอาจารย์
เออ มันก็จะมีวิธีการเนาะ
อ่า
หนึ่งเนี่ย คุณต้องมั่นใจก่อนเนาะคุณต้องมีหลักฐานการฉีดก่อนเนาะ
อ่า
นะแล้วก็ สมมุติว่าคุณไปฉีดที่จังหวัดไหน
ครับ
คุณยื่นเรื่องที่จังหวัดนั้นอย่างเช่นที่เราเจอเนาะ
อ่า ครับ
สถานีกลางบางซื่อ
อ่า
มีคนปริมณฑลเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับครับ แต่ว่าเขาก็จะมีแบบหลักฐานในหมอพร้อมนะใช้ได้ไหมฮะ
เออเออได้
ใช้ได้เหมือนกันเนาะ
เนาะ คุณมาฉีดที่บางซื่อ
อืม
บ้านคุณอยู่นนทบุรีอยู่ปทุมธานีอยู่อะไรเงี้ยนะครับก็ถามว่า
ครับ
ขอที่บ้านได้ไหม
อืม
ขอที่ปทุมธานีได้ไหมขอที่นนทบุรีได้ไหมเราบอกว่าหลักการของเราก็คือ
ครับ
ไปฉีดที่ไหน
อ่า
ไปขอที่นั่นเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมาขอที่ทำเรื่องที่กรุงเทพมหานคร
อ่าทำเรื่องที่นั่นได้ อ๋อ
วิธีการก็คือคุณก็ไปดาวน์โหล
ครับ
ดจากเว็บ
อืม
นะครับของเราเนี่
เว็บสปสช
ยคำร้องใช่ไปดาวน์โหลดคำร้อง
ครับ อืม
ถ้าเกิดไม่แน่ใจไม่ทราบอะไรติดต่อหน่วยบริการนะครับหรือว่า
อืม ครับ
สอบถามเข้ามาที่สำนักงาน
อืม
หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตต่างๆ 1330ก็ได้
โทรมาสายด่วน 1330 ได้ไหมฮะ ก็ได้เนาะจะได้สะดวกอืม
เนาะถามก่อนว่ามีหลักฐานในที่ต้องการใช้บ้างนะ
อืม ครับ
หนึ่งอะโหลดคำร้องก่อน
อืม ครับ
โหลดคำร้องเสร็จก็ต้องยื่นเรื่องประกอบหลักฐานต่างๆอย่างเช่นคุณไปรักษาที่โรงพยาบาล
อืม อาๆครับ
ขอประวัติมา
อืม
เนาะประวัติว่าไปแอดมิดมาหมอลงความเห็นอะไรว่าอย่างไรนะครับแล้วก็เอาไอ้พวกสำเนาบัตรประชาชน
อา ครับครับ อา
นะครับแล้วก็อย่าลืมสมุดธนาคารด้วย
อ๋อ
นะครับเผื่อถ้าเกิดว่าเขาอ้าวก็ถ้าเกิดว่า
เพราะอะไรครับเพราะอะไร สปสชจ่าย
ได้รับ ใช่ไหมสมมุติจ่ายเขาก็โอนเลยครับ
อ๋อ ไม่ต้องมารับเงินสดแล้วโอนเข้าบัญชีเลย
ไม่ต้องมารับใช่โอนเข้าบัญชีเลยนี้ระบบมันเป็นแบบนั้น
อ๋อเข้าใจแล้ว อาจารย์มีคนเขาถามบอกว่าเนี่ยเราไปเอาหลักฐานจากโรงพยาบาลนะ
ครับ อืม
ไปเอาหมอวินิจฉัยยังไงอ้าวถ้าเกิดคุณหมอเขาไม่ได้วินิจฉัยว่าฉันแพ้วัคซีนนะฉันจะเบิกได้ไหม
ยื่นเข้ามาก่อนครับ คุณมีอาการคุณก็เขียนให้มันชัดเจนเนาะว่ามันมีอาการอะไรอย่างไรหมอจะ
อืม ครับ อืม เล่าอาการให้ชัด
เล่าอาการเพราะในใบคำร้องมันจะมีเขียนให้เขียนเล่าอาการ
อา ครับ อืมเดี๋ยวกรรมการเขาพิจารณาเอง
คุณก็บอก กรรมการพิจารณาเอง
แล้วกรรมการนี่เป็นใครครับอาจารย์
กรรมการเนี่ย บอกได้ไหม
บอกได้สิเขาชาวบ้านอยากรู้เออชาวบ้านอยากรู้
บอกได้ใช่ไหม อ๋อ ก็เป็นคือมันจะมีหลายองค์ประกอบเนาะเราจะมีองค์ประกอบประมาณไม่เกิน5คน
ครับ อืม ครับ
นะครับก็จะมีผู้อำนวยการเขตเนี่ยก็จะเป็นเลขานุการเนาะแล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์แล้วก็
เออ ครับ อืม ครับ
บางทีเราก็จะมีตัวแทนของภาคประชาชนด้วยเข้าไปนั่งช่วย
อืม ครับ
พิจารณา
อืม
นะครับองค์ประกอบประมาณ 4-5 คนคณะกรรมอนุกรรมการ
ไม่เยอะไปก็จะได้คล่องตัวเนาะ
จะได้คล่องตัวครับ
นะฮะ อย่างงี้พิจารณากันทุกสัปดาห์เลยไหมครับเนี่ย
ของกทมนี้ทุกสัปดาห์เพราะว่าที่กทมฉีดเยอะ <laughs> ฉีดเข้าไป
ทุกสัปดาห์นะ อ๋อใช่ๆ
100ประมาณ100เข็มหนึ่งเนี่ย
อืม
เห็นเขาบอกว่าฉีดไป100 กว่าเปอร์เซ็นต์ร้อย
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรเพราะมีคนต่างจังหวัดมาฉีดด้วย
อ๋อ
<laughs> นะครับมันก็เลยเกิน100 นะครับ
คนเยอะคนเยอะ สถานีกลางบางซื่อเนี่ยโอ้โฮคนเยอะมากเลยอะ
ใช่
เนาะ
เข็ม2นี้เข้าไปเกือบ 80% แล้วนะครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้น ในเขตเราเนี่ยฉีดเยอะที่สุดแล้วครับ
อะฮะพิจารณากันทุกสัปดาห์
เทียบกับทั้งประเทศ
นะครับ
มาทุกสัปดาห์ครับแล้วก็มีหลายชุดด้วย
อืม อ้าวเหรอครับ
คณะอนุกรรมการก็มีหลายชุดเพราะว่าเอาไม่ทัน <laughs> ชุดเดียวเอาไม่ทัน
อ๋อ ครับ อื ม ก็พยายามทำให้เร็ว
ครับ
นะครับคราวนี้บังเอิญนะอาจารย์บังเอิญว่า พี่น้องประชาชนฟังอยู่ตอนเนี้ยโอ้โฮเพิ่งทราบว่าอ้าว ได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยมีเงินเยียวยาด้วยทำเรื่องตอนนี้ทำเรื่องเป็นแล้ว แต่บังเอิญว่าเพิ่งจะมาทราบฉีดไปตั้งแต่ปีที่แล้ว นะฮะ
ฮะ
ฉีดไปปีที่แล้ว นะฮะ
ฉีดไปปีที่แล้ว
เออฉีดไปปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยฉีดแล้วก็มีอาการแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าได้รับเงินเยียวยาได้ทำเรื่องได้ตอนนี้รู้แล้ว
แล้ว อ๋อ
จะมายื่นตอนนี้ได้ไหมครับ
ได้ภายใน2 ปี
2 ปีเนาะโอ้
2 ปีแต่อันนั้นก็คือว่าเป็นอาการในอดีตนะ
อะฮะ ครับ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แต่ไม่ใช่ว่าแบบว่าเป็นมาแล้ว ฉีดมาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเพิ่งมาเป็น
เพิ่งจะเป็นอาการตอนนี้ <chuckles> อ๋อ
ผ่านไปแล้ว1 ปี เราจะ มั่นใจได้ยังไงมันจากวัคซีนหรือมา
คือมันอาจจะพิสูจน์กันยาก
จากเรื่องอื่นอย่างนั้นนะพิสูจน์ยาก
มันอาจจะพิสูจน์ยาก แต่ว่าถ้าตอนนู้นฉีดแล้วเนี่ยโอ้โฮล้มหมอนนอนเสื่อนอนโรงพยาบาล
ครับครับก็มีหลักฐาน
แต่ไม่รู้ว่ามีเงินหลักฐานมีหมดแล้วมายื่นตอนนี้ก็ยังทันไม่เกิน2 ปี
ได้ ครับครับ
โอ้แจ๋วมากเลยครับแจ๋วมากเลย เมื่อกี้อาจารย์เล่าให้ฟังแล้วเนาะว่ามีกรรมการ นะฮะมีกรรมการมีผู้ทรงคุณวุฒิมีอาจารย์ก็เป็นกรรมการของเขาด้วย
อืม อืม
นะฮะอยู่ในทีมเราพิจารณากันทุกสัปดาห์นะครับการโอนเงินสมมติว่าพิจารณาแล้วมีการจ่ายเงิน
อืม อืม
ช่วยเหลือเราก็จะโอนผ่าน
อืม
ธนาคารนะที่เป็นสมุดบัญชียื่นมาให้นะครับ ประชาชนต้องกังวลอะไรไหมฮะ
กังวล
สมมุติว่าเข้ามาแล้วแหมเขาจะกังวลว่าหลายคนถามว่าแล้วเขาจะให้เหรอสปสชเนี่ย
อื
ที่ผ่านมานี่เขาให้บ้างไหมนะครับอาจารย์อยู่กทมเนี่ยนะครับพิจารณาไปแล้วเนี่ยนะครับจ่ายไปแล้วบ้างแล้ว
ม โอ้จ่ายไปตั้งเยอะ
ตัวเลขเยอะมากเลย จ่ายไปเท่าไหร่แล้วกทม
เยอะ จ่ายไปเท่าไหร่เหรอครับเดี๋ยวขอดูตัวเลขนิดนึงนะครับ
ผมดูตัวเลข
โอ้
นะจ่ายไปนี่หลักเยอะมากเลยนะอาจารย์
โอ้
นะครับ
ครับ
ไม่น้อยไม่ต้องกังวลอะไรนะฮะ
ครับครับ
นะครับแล้วสมมุตินะฮะมี นะฮะญาติก็บอกว่าเอาละตอนนี้รู้ช่องทางการเบิกยื่นเรื่องยังไงละนะฮะสมมุติว่าญาติเขามายื่นเรื่องวันนี้
ครับ
นะครับยื่นเรื่องวันนี้ นะฮะก็ต้องใช้เวลาเท่าไหร่สมมติว่าเขาได้รับการพิจารณา
เออ
ได้รับเงินด้วยต้องใช้เวลาเท่าไหร่
คือ พอยื่นเข้ามาปุ๊บเนี่ย กระบวนการ ก่อนเข้าสู่กระบวนการพิจารณามันก็มีเส้นทางมันอยู่
อ่า
เราเนี่ยจะพยายามทำให้เร็วที่สุด
ครับ
นะครับโดยปกติก็จะกินเวลาประมาณ 5-10 วัน
อืม
นะครับ 5-10 วันมันขึ้นกับ1เนี่ยปริมาณของการร้องเข้ามาเนี่ยนะครับ ในระหว่างนั้นเนี่ยเป็นเช่นไร
ครับ ครับ
แต่เมื่อไหร่ที่มันเข้าสู่กระบวนการ ในการพิจารณาแล้วของคณะอนุกรรมการเนี่ยเราการันตีว่าหลังจากพิจารณาแล้วถ้าสมมุติว่า
อืม ครับ อืม
เราอนุมัติ
ครับ
ไม่เกิน5วันครับ
โอ้อย่างนี้เร็วละเร็วละ
ไม่เกิน5เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมด
อืม
นะครับเอาตีซะว่าไอ้กระบวนการก่อนหน้านี้เพราะว่ามันต้องมีการ
ครับ
อาจจะต้องโทรศัพท์ว่าหลักฐานไม่ครบขอส่งหลักฐานมาเพิ่มอะไรเงี้ยประมาณสัก10วันเนาะ10 บวก5ก็ประมาณ15วัน
อ่า อืม ประมาณ2สัปดาห์
2 สัปดาห์
นะฮะ 2สัปดาห์ไม่เกินนี้นะฮะบวกลบนิดหน่อย
ครับครับ ครับ ใช่
เผื่อช่วงนั้นเคสเยอะ
ใช่
ใช่ไหมฮะเคสเยอะเคสน้อยก็จะมีผลนิดหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ อย่างช่วงเนี้ย
ครับ
ทางสิทธิประกันสังคมเนี่ยที่
อืม
ช่วงประมาณสัก มิถุนาอะไรช่วงนั้นน่ะมันมีบอกว่าประกันสังคมจะดูแล
อืมครับ อ่า
นะเราจะมีการเยียวช่วยเหลือเบื้องต้นเช่นเดียวกันกับ
ครับ ครับ
สปสชอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า
แล้วก็อาจจะมีการโอนเคสไปช่วงนั้นนะ
ครับ
แล้วก็ตอนหลังเขาก็บอกว่าขอให้ทาง
อืม
สปสชช่วยพิจารณา
ครับ อืม
สิทธิประกันสังคมให้ด้วยเขาจะพิจารณาเฉพาะสิทธิแรงงานต่างด้าว
ครับ อ๋อโอเค
อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนั้นน่ะมันก็จะมีเคสตกค้างอยู่
อืม
จำนวนพอสมควรที่เขายังส่งกลับมาให้เรา
ครับ ครับ อืมเข้าใจละ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังดำเนินการอย่างด่วนที่สุดเพราะว่าเป็นเคสที่สะสมมาหลายเดือน
ครับ อืม โอเค
นะครับ
ถ้างั้นก็อาจจะติดอยู่เรื่องเดียวว่ามีอยู่ช่วงนึงคือเดิมเนี่ยเงินช่วยเหลือเบื้องต้นเราให้ทุกสิทธิ์
อืม
แต่ว่าช่วงหนึ่งเนี่ยทางประกันสังคมท่านมีหนังสือนะมีประกาศออกมานะเราจึงไม่ได้พิจารณาเคสประกันสังคมเพราะว่าทางประกันสังคมเนี่ยรับไปดูแลแต่ว่าตอนนี้ทางประกันสังคมเนี่ยทำหนังสือมาแล้ว
เออ ครับ ใช่ใช่ เราส่งไปให้เขา ชัดเจนแล้วว่า
นะชัดเจน
ดูแล สิทธิ์แรงงานต่างด้าวที่ทำประกันสังคมเขาก็เลยต้องส่งกลับมาครับ
ดังนั้นตอนนี้ ทุกเคส นะฮะทุกเคสที่เป็นคนไทย
ครับ
สปสช.ดูแลแต่เคสแรงงานต่างด้าวที่ประกันสังคมท่านดูแล
อืม
นะครับตอนงั้นตอนนี้ทุกสิทธิ์ไม่ต้องกังวลละ
ใช่
นะครับอาจารย์เรื่องนี้เป็นเรื่องดีเนาะอาจารย์มีตอนท้ายเนี่ยอยากจะฝากอะไรถึง
ครับ
พี่น้องประชาชนในเรื่องของเงินเยียวยาสักนิดหนึ่งไหมฮะเชิญฮะ
ครับ ก็คิดว่า เรื่องของการเยียวยาเนี่ยนะครับมันก็คงเป็นเรื่องที่ทำให้พวกเราเนี่ยเกิดความมั่นอกมั่นใจในการรับวัคซีนนะครับแต่ว่าก็ อย่างที่ทราบนะครับว่า วัคซีนเนี่ยมันยังอยู่ในกระบวนการที่ มันทั้ง3เทคนิคอะเนาะมันยังไม่ได้สามารถบอกได้ว่า มันเกิดความปลอดภัยขั้นสูงสุดเนาะ แต่ว่า เรา ด้วยความปรารถนาดีนะครับอยากทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้าเกิดท่านไม่ได้เสี่ยงจากการฉีดวัคซีนเนี่ยท่านก็จะไปเสี่ยงกับการ เกิดโรคนะครับซึ่งการเกิดโรคมันก็อาจจะมีผลข้างเคียงตามมาเยอะแยะมากมาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังมีความปรารถนาดีนะครับว่าเราอยากให้ประชาชนคนไทยเนี่ยทุกคนเนี่ยนะครับได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึงนะครับ มีระบบสาธารณสุขที่จะช่วยดูแล นะครับในกรณีที่เกิดผลข้างเคียง นะครับจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยเท่าที่จากงานวิจัยพบนะครับ ผลข้างเคียงที่เกิดจากวัคซีน นะครับส่วนใหญ่มันไม่ได้ รุนแรงไม่ได้ร้ายแรงแต่ว่ามันอาจจะเกิดความ บังเอิญนะครับว่าท่าน นะครับมีปัญหาสุขภาพอยู่ดั้งเดิมนะครับแล้วก็มาฉีดวัคซีนแล้วก็เลยเกิดปัญหาแต่ว่าตราบเท่าที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันไม่ได้เกิดจากวัคซีน เราดูแลท่านครับ นะครับดังนั้นให้เราอุ่นใจไว้นะครับว่าสิ่งที่เรามอบให้กับท่านเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับวัคซีนเนี่ยกว่าจะเลือกมาแต่ละตัวนะครับทาง รัฐบาลเองก็มีความปรารถนาดีนะครับว่า เลือกตัวไหนนะครับจะไปไขว้กับตัวไหนนะครับเพื่อจะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในขณะเดียวกันเราก็พยายามคำนึงถึงความปลอดภัยสูงที่สุดด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับในอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดเรื่องของการฉีดวัคซีน โดยสรุปก็คือว่าวัคซีนฉีดนะครับดีกว่ายังไงก็ทำให้เราปลอดภัยจากการติดเชื้อในครั้งนี้นะครับและนี่ก็คือสาระดีๆในเรื่องของการเงินเยียวยาวัคซีนนะครับในวันนี้นะครับขอบคุณอาจารย์วิรัตนะครับ
ใช่ ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับ
UC Podcast สาระดีๆ จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ